สวัสดีนะคะ วันนี้มายืดเหยียดหลังเลิกงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้มีอุปกรณ์ที่จะใช้อยู่อย่างเดียวก็คือ หนึ่ง yoga block นะคะอ๋ออย่างที่สองก็คือต้องมี mat นะคะ ทีนี้เจี๊ยบขอแนะนำว่าสำหรับใครที่กำลังมองหา yoga block อยู่นะคะ ต้องเลือกรุ่นที่มีแบบว่าไม่น้ำหนักเบาจนเกินไปนะคะ แล้วก็เนื้อมันต้องแน่นด้วยวิธีเช็คก็คือ เวลาเรากดลงไปเนี่ย มันก็จะยุบลงไปแค่นิดเดียว แล้วมันก็จะคืนตัวกลับขึ้นมาทันทีเนาะ ถ้าเป็นรุ่นที่น้ำหนักเบามากๆนะทุกคน ส่วนตัวคือแบบว่าไม่แนะนำเพราะว่าอะลองดูนะ เวลาเราวางศอกลงไปปุ๊บ ถ้าเป็นรุ่นน้ำหนักเบาปุ๊บเนี่ย แค่แรงนิดเดียวเนี่ย มันก็ไม่ stable เวลาเราใช้ยืดหรือว่าเราช่วยในการทำท่าทางโยคะเนี่ย มันก็จะไม่ปลอดภัย อันนี้คือส่วนตัวเนาะ ของเจี๊ยบมีใช้อยู่สองยี่ห้อนะคะ ก็คือยี่ห้อของ Montra เนาะ อันที่สองก็คือจะเป็นอโลโอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ สามารถเลือกใช้บล็อก step อันนี้ขอเรียกว่าเป็น step ที่หนึ่งเนาะ step ที่สองนะคะสำหรับใครที่ตัวตึงมากๆ แนะนำนะ ให้มาที่ step หนึ่งเนาะ ถ้าใครที่ยืดหยุ่นดีระดับหนึ่งแล้วก็คือมาที่ step สองนะคะ วางบล็อกลงแบบนี้นะคะ จากนั้น ให้เราค่อยๆเอนลำตัวเนาะ วางประมาณหลังบนหรือประมาณสะบักของเรานะคะ ตรง yoga block เนาะ วางลงไป ทีนี้สำหรับใครที่ห้อยหัวแล้วรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ก็ขอแนะนำว่าให้เอา yoga block อีกอันนึงนะ มาวางรองศีรษะไว้เนาะ แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะห้อยหัวลงไปตามธรรมชาติได้เลยนะคะ จากนั้นเหยียดขาออกไปเนาะ โอเค ทีนี้ในระหว่างที่เรายืด เปิดอกของเราเนี่ยนะคะ ให้ทุกคนเนาะ เอาศอกเข้ามาชิดกันแบบนี้นะ แล้วก็เปิดศอกออกไปหมุน หนึ่ง ขอห้าทีค่ะ สอง เท้าปล่อยตามสบายนะ สาม สี่ และก็ห้า โอเค จากนั้นหมุนกลับเนาะ หนึ่ง หายใจเข้าลึกออกยาว สอง สาม สี่ ห้า เราจะรู้สึกว่าคอบ่าไหล่สะบักของเราเริ่มคลายแล้วนะ จากนั้นนะคะ ให้ประสานฝ่ามือแบบนี้นะ พลิกหงายฝ่ามือขึ้น เหยียดแขนขึ้นบนเพดานหายใจเข้า แล้วค่อยๆส่งแขนข้ามศีรษะลงไป หายใจออกคลาย ขออย่างนี้ห้ารอบเนาะ ประสานฝ่ามือ พลิกหงายฝ่ามือดันยืดขึ้นบนเพดาน หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆลดแขนลง เหยียดแขนให้ตรงนะคะ หายใจออกคลาย สอง ประสานฝ่ามือ พลิกหงายฝ่ามือยืดขึ้น แล้วค่อยๆลดแขนลงไป หายใจออกคลาย สาม ขอสองรอบนะ ประสานฝ่ามือ พลิกหงายฝ่ามือขึ้น หายใจเข้ายืด หายใจออกคลาย รอบสุดท้ายค่ะ ประสานฝ่ามือ พลิกหงายฝ่ามือขึ้น หายใจเข้ายืด หายใจออกคลาย จากนั้นทำเป็น eagle arm ค่ะ ส่งแขนขึ้นมานะ ให้ศอกไขว้กันแบบนี้เนาะ ขอซ้ายอยู่บนขวาอยู่ล่างก่อน แล้วก็งอศอกนะ แล้วก็เอามือขวานะคะ มาจับตรงที่ข้อมือซ้าย จากนั้นก็ดันศอกขึ้นลงแบบนี้นะ ขอห้าที หนึ่ง สอง หายใจเข้าออกตามปกตินะคะ สาม สี่ และก็ห้า โอเค หายใจออกคลาย สลับอีกข้างค่ะ ทีนี้ขวาอยู่บนซ้ายอยู่ล่าง งอศอก เอามือซ้ายจับข้อมือขวาเนาะ ดันศอกขึ้น ดึงศอกกลับเข้าหาอก หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า ตัวนี้จะช่วยแบบคลายคอบ่าไหล่ของเราด้วยนะคะ จากนั้นมายืดสะโพกกันค่ะ ประกบฝ่าเท้าอยู่ในท่าบัตเตอร์ฟลายนะคะ จากนั้นนะให้ยกเข่าขึ้น เข่าชิด หายใจออกวางเข่าลง หายใจเข้ายกเข่าขึ้น หายใจออกวางเข่าลง หายใจเข้า เข่าชิดด้านบน หายใจออกวาง หายใจเข้า และหายใจออก โอเค จากนั้นนะ เราก็จะสวิงเป็นแบบว่าไม่ต้องสูงมากเนาะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ ขอนับถึงสิบนะคะ หนึ่ง สอง จะรู้สึกถึงการยืดก้นสะโพกของเราด้วยนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็สิบ โอเค จากนั้นค่อยๆเหยียดขาออกไปค่ะ แล้วพลิกตะแคงตัวไปทางด้านขวาเนาะ อ่า พลิกตะแคงตัวออกจากบล็อกค่ะ ฮึบ โอเค จากนั้นนอนราบลงไปก่อน อ่า เข้าสู่ท่า Figure Four ค่ะ ตั้งชันเข่าสองข้างขึ้นนะคะ แล้วก็เอาข้อเท้าซ้ายมาวางไว้เหนือหัวเข่าขวา กระดกปลายเท้าซ้ายไว้นะคะ ใช้มือซ้ายจับที่หัวเข่าซ้ายนะ ดึงเข่าเข้าหาลำตัวแล้วผลักออกไป ขอตรงนี้ห้ารอบ หายใจเข้า หายใจออกผลักสอง หายใจเข้า หายใจออกผลักสาม หายใจเข้า หายใจออกผลักสี่ หายใจเข้า หายใจออกผลักห้า แล้วค้างไว้ตรงนี้ห้าลมเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า จากนั้นทำแขนเป็น cactus arm นะคะ คือแขนตั้งฉากแบบนี้เนาะ แล้วก็ล้มเข่าไปทางด้านขวาค่ะ แบบนี้ ตั้งชันเข่าซ้ายไว้นะ ตามองทางซ้ายค่ะ อ่า ทวิสลำตัว ยืดหลังล่างเบาๆ โอเค จากนั้นดึงกลับขึ้นมา สลับทำอีกข้างค่ะ เอาข้อเท้าขวามาวางไว้เหนือหัวเข่าซ้ายกระดกปลายเท้าขวาไว้ มือขวาจับตรงที่เข่าขวาค่ะ หายใจออกผลักออกไป หายใจเข้าดึงเข่าเข้าหาลำตัว หนึ่ง หายใจออก เข้า สอง หายใจออก เข้า สาม สี่ ห้า ผลักเข่าออกไป ค้างไว้ห้าลม หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า แขนทำเป็น cactus arm เช่นเดิมค่ะ แล้วล้มเข่าไปทางด้านซ้าย ตามองทางขวา จะรู้สึกฟินหลังล่างมากเลยหนึ่ง ตั้งชันเข่าขวาไว้นะ สอง สาม สี่ และก็ห้า โอเค จากนั้นตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นมา คลายเท้าออก แล้วก็ไขว้ขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือจับตรงที่หน้าแข้งนะ ขอกลิ้งขึ้นลงห้ารอบหนึ่ง สอง สาม รอบที่ห้าเราจะขึ้นนั่ง สี่ แล้วก็ห้า โอเค มาต่อค่ะ ใช้บล็อกเช่นเดิม อันนี้จะเป็นการยืดคอบ่าไหล่สะบักเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ ตั้งบล็อกขึ้นมาเป็นทรงสูงแบบนี้นะคะ ความกว้างของบล็อกก็คืออยู่เท่ากับความกว้างของช่วงหัวไหล่ของเรานะคะ อ่ะ วางศอกขวาไว้ฝั่งไว้บล็อกฝั่งทางด้านขวา แล้วก็ใช้มือขวาจับบล็อกฝั่งอีกอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามือซ้ายจับข้อศอกขวาแบบนี้ แล้วก็เลื่อนมือขวามาจับข้อศอกซ้ายนะคะ อ่า ตั้งชันเข่าแบบนี้จิกจมูกปลายเท้าไว้ถอยเข่าลงไปข้างหลังนิดนึงนะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆ drop อก drop ศีรษะลงไป มุดศีรษะลงไป ขอ dynamic นะคะ ขึ้นลงห้าที หนึ่ง สอง คือถ้าทุกคนใช้บล็อกที่เป็นน้ำหนักเบาอะ ถ้าเราแบบว่าขยับเคลื่อนแค่นิดเดียวอะค่ะ มันก็จะทำให้มันแบบว่ามันพลิกได้ง่ายกว่าที่เราใช้บล็อกที่มีน้ำหนักหน่อยเนาะค่ะ <laughs> โอเค อ่ะ จากนั้นค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง ลดลงเท่าที่ไหวนะ ศีรษะไม่แตะพื้นไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ให้ยืด สี่ และก็ห้า โอเค ถัดมา เหยียดแขนออกไปเลยค่ะ แบบนี้เนาะ หายใจเข้า หายใจออก drop ศีรษะ drop อกลงไป อืม ค้างไว้ห้าลมหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมา หายใจออกค่อยๆขยับเข่าเข้าหาเรา โอเค จบท้ายที่ท่า child pose สำหรับคนที่ก้นตึงแล้วก็ข้อเท้าตึงมากๆ เจี๊ยบเข้าใจเลยค่ะว่าจะนั่งทับบนส้นเท้าแล้วก้นมันจะลอยแล้วมันจะรู้สึกอึดอัดบ้าง จะรู้สึกอึดอัดมาก ดังนั้นขอแนะนำนั่งบนบล็อกจะดีที่สุด ถ้าเด็กหมอบนะคะ ใช้บล็อกในแนวยาวแบบนี้นะคะ step หนึ่งเนาะ แล้วก็นั่งบล็อกเลย มันจะช่วยทำให้เรานั่งแบบนี้ได้สบายขึ้นนะ จากนั้นค่อยๆพับตัวลงไป วางศอก วางศีรษะ แตะลงแผ่น mat ได้เลย อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ เท่าที่เราอยากจะอยู่นะคะ โอเค เจี๊ยบขอนับสิบรวมเนาะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และก็หนึ่ง โอเค จากนั้นค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาค่ะ โอเค เป็นไงบ้างคะ รู้สึกคลายไหม จากเดิมที่แบบว่านั่งทำงานนานๆน่ะ ตึงคอบ่าไหล่สะบัก ตึงเอวปวดก้นนะ ลองลองเอาไปทำตามทำตามนะคะ รับรองมันจะช่วยทำให้เราร่างของเราเบาขึ้นเนาะ โอเค ถ้าใครสนใจโยคะบล็อกมนตรานะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะคะ ตรงคำอธิบายแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ